สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 40 นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่ วันนี้น้องก็มีมาฝากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะมาชมกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดแล้วโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แนะนำแอดไลน์มาหาน้องได้นะคะ พี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะคะ พี่ๆคนไหนแอดไลน์ไม่เป็นกดไปที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะคะ น้องปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจปิดนะคะ สามารถแคปรูปภาพส่งให้น้องได้ทางไลน์นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่มีไลน์สามารถโทรมาหาน้องแล้วบอก EP และหมายเลขกับน้องให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังอีก 1 องค์นะคะ พี่ๆค่ะ200 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นรายการที่ 5 ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 จะเป็นสมเด็จเจ้าคุณนอนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6เป็นรายการที่ 7 จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 จะเป็นซุ้มกอนะคะ พี่ๆค่ะ200 บาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 จะเป็นนางพญานะคะพี่ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ เป็นเบี้ยแก้น้องลืมชื่อนะคะพี่ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้าน้องพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่าไม่รู้พระองค์ไหนนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่12นะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่13นะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่14จะเป็นหลวงพ่อผางนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะรายการต่อไปรายการที่15นะคะ ปิดตาน้องไม่ทราบชื่อนะคะไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ17นะคะ16นะคะจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่17นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่18นะคะพี่องค์นี้เป็น หลวงพระรอดนะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่19นะคะเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่20นะคะ ไม่ทราบพระเหมือนกันนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่21จะเป็นพระคงนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่22นะคะองค์นี้เป็นร9นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาสอบถามน้องก่อนได้นะคะ รายการต่อไปรายการที่23นะคะจะเป็นสมเด็จโตนะคะ รายการต่อไปรายการที่24จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเป็นหลวงปู่ดูนะคะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่26จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่27จะเป็น หลวงพ่อแก้ว วัดอะไรนี่แหละค่ะพี่ๆลืมชื่อนะคะ น้องลืมชื่อขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่30นะคะเป็นปิดตานะคะน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเนื้อโลหะนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31นะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อทับนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่32นะคะเป็นดักแด้นะคะพี่ นี่นะคะเป็นดักแด้โบราณนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่33นะคะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะพี่ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่34จะเป็นพระรอดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่35นะคะไม่ทราบที่นะคะเป็นเขาควายแกะนะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ36นะคะองค์นี้จะเป็นเม็ดแตงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37นะคะจะเป็นหลวงปู่หลิวเป็นเนื้อดินนะคะ200 บาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่38ค่ะเป็นหลวงพ่อมุมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นรายการที่40เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ41จะเป็นหลวงปู่หลิวนะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่42นะคะเป็นยอดธงค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่43จะเป็นร5นะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP ที่พิเศษ40นี้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปน้องด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ EP นี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ